ในกิจกรรมวันนี้นะครับและก็ท่านผู้นำผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณทาง พิธีกร ที่ให้โอกาสพูดคุย พอผู้พูดเนี่ยก็เป็นครูนะ เมื่อยไหมครับ เมื่อยก็ยิ้มได้ก็อดทนเอา เพราะฟังจาก ท่านผอ.พูดเมื่อสักครู่ว่า ไม่เกินเที่ยง เมื่อเหนื่อยก็ ขอให้ทนเพราะว่าจะได้ประโยชน์ จะได้ประโยชน์ ปัจฉิมนิเทศ กับปัจฉิมโอวาท มันก็คล้ายๆกันนะ อย่างปัจฉิมโอวาทของพระพุทธเจ้า พูดจบแล้วจะถามเด้อ พูดจบแล้วจะถามผู้ชายนะจะถามผู้ชาย ผู้หญิงดูตั้งใจ จะเหยียดแข้งเหยียดขาอะไรก็ทำก็อดทนขอให้เหมาะสมกันแล้วกัน สิ่งที่จะพูดต่อไปนี้ก็คือว่า ทำตัวให้มีราคา เฮ็ดเจ้าของให้มีราคา ผู้ชายนี่เห็นแบบไหนผู้ชายนี่ทำตัวเป็นคนดี ตั้งใจเรียนหนังสือพัฒนาตัวเองให้เจริญขึ้น ทีนี้พอถึงโอกาส จะแต่งงานเนี่ย ไปขอค่าดองกับฝ่ายหญิงเนี่ย ฝ่ายหญิงจะพูดน้อยๆ แทนที่เขาจะพูด 4-5 แสนเขาพูด แสนเดียวอย่างเงี้ย เพราะผู้ชายมีค่ามีราคา ผู้หญิงเขาจะได้เป็นสามี เขาก็พูดค่าดองน้อยๆ นี่ผู้ชายที่ทำตัวให้มีค่ามีราคา แต่ถ้าผู้ชายแย่ผู้ชายเกเรเนี่ย โอ้โหแต่งเป็นล้านเขาก็ไม่เอานะเพราะไปแล้วเนี่ยมันจะได้รับความทุกข์ความขมขื่น วกมาที่ผู้หญิง ผู้หญิงก็ทำตัวให้มีค่ามีราคา ถ้าเรารู้จักรักนวลสงวนตัว ดูแลตัวเอง ผู้ชายเท่าไหร่เขาก็แต่งนะ แต่ถ้าเราไม่รักษาตัวเอง สูญเสียความเป็นสาว ไปมีสามีแล้วก็เลิก ลาจากรักบ่อยๆบ่อยๆสินสอดก็จะต่ำลงต่ำลงต่ำลงเอาพูดชัดม.3 ม.3 เนี่ยคงเข้าใจคงรู้เรื่อง ผู้พูดเนี่ยเป็นครู ทุกวันนี้ไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับ มีคนหนึ่งพูดให้ผมว่า อาจารย์ปรีชาเนี่ยไปที่ไหนที่ไหนก็มีแต่พูดมีแต่คุย เป็นชาล้นถ้วย ครูบอกว่า ครูมีเป็นชาล้นกะละมัง เพราะว่า ไม่ได้อยู่เฉยๆครับ ทุกวันเนี่ยครูฟังข่าวอ่านหนังสือฟังข่าวอ่านหนังสืออ่านหนังสือฟังข่าว มีความรู้เพิ่มทุกวันทุกวันทุกวัน ก็สามารถคุยได้โอ้อวดได้เพราะเรามีความดี เหมือนคนมีเงินเนี่ยเขาจะเอาเงินอ้างคนก็ได้ เขามีบุหรี่ซองใหญ่สมผู้ชายก็แจกคนสูบก็ได้เขาจะพูดอย่างนี้ ในสถานศึกษา เขามีขนมเยอะๆก็จะแจกคนก็ได้ เราพอมีความรู้ ที่ครูพูดอย่างนี้เอาพูดกับครูนะ เพราะว่า เป็นข้าราชการครูบำนาญเขายังจ่ายเงินเดือนอยู่ ยังรับเงินเดือนหลายหมื่นเลยนะนี่ ไปจนตาย เอาเป็นตัวอย่างได้ในส่วนนี้ เราต้องกล้าหาญพูด ไม่ได้หมายความว่าพูดนี่คือคุยโม้อวดไม่ได้ใช่พูดความจริง เพราะวันหนึ่งข้างหน้าเราก็แก่เฒ่าก็ตายจากโลกนี้ไปมีอะไรดีก็ป้อนให้ลูกหลานสิ ใน58คนมันไม่ได้น้อยนะครับ ส่วนที่สองอยากจะฝากว่า ใครมีหลายพ่อหลายแม่ ยิ่งทำตัวดีให้มาก ครูมีหลานคนหนึ่ง มีพ่อแม่อยู่หลายคน พ่อจริงแม่จริงพ่อใหญ่แม่ใหญ่ หลายคนก็เอาใจเขา แต่เมื่อหลายคนเอาใจเขาเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าเราได้กำไรนะ เราไม่ได้ขาดทุน คนไหนมีพ่อเดียวแม่เดียวทำความดีหนึ่งอย่างสองอย่างก็ได้แต่คนไหนมีหลายพ่อหลายแม่ยิ่งทำความดีให้เยอะ บางคนอยู่กับแม่ใหญ่ พ่อแม่อยู่กรุงเทพ พ่อแม่ใหญ่ด่าหน่อยแนะนำหน่อยก็บอกว่าท่านไม่ใช่พ่อแม่เรานะ อย่าลืมว่าการให้ที่อยู่อาศัยคือการให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เนี่ยมุมนี้ไม่ค่อยฟัง เนี่ยมุมนี้ไม่ค่อยฟังท่านผอ.ที่ครูพูดอย่างนี้นี่คือรักเราปรารถนาดีต่อเราไม่ได้เป็นอย่างอื่นเลย แล้วมีอีกหลานสาวคนหนึ่ง แม่เขาเป็นครู อยู่บ้านแดง ตื่นเช้าก็มาให้เงินไปค้าซื้อหนังสือซื้อขนมซื้อก๋วยเตี๋ยวใช้เงิน ไปไหนก็นั่งมอเตอร์ไซค์นั่งรถยนต์ เหงื่อไม่ออก พอดีเรียน ปริญญา ไปทำงานที่วัดป่าแห่งหนึ่งในวันเสาร์อาทิตย์ หลวงปู่ไปทำงาน พอไปทางนั้นเหงื่อออก ก็เลยพูดกับหลวงปู่ว่า โอ้หลวงปู่ หนูจะมาขอบวชชีได้ไหม หลวงปู่ก็ถามว่าเอ๊ะเธอเป็นพ่อแม่เป็นครูบาอาจารย์เธอจะมาขอบวชชีได้ยังไง เขาบอกว่าอยู่ในบ้านใช้แต่เงินเหงื่อไม่ออก มาอยู่กับหลวงปู่ในเหงื่อออกเหนื่อยก็พอใจ เพราะใครก็ตามที่พ่อแม่ใช้ไว้วางให้ทำงานให้เหงื่อออกให้เหนื่อย นั่นคือกำไร เธอไม่ขาดทุน สุดท้าย ถ้าพูดนานเดี๋ยวไม่อยากฟัง มีป้าคนหนึ่ง มาบ่นว่า ลูกข่อยบ่ค่อยอยู่เฮือน ลูกบ่ค่อยอยู่เฮือนมีแต่ไปโน่นไปนี่ ถามว่าที่ไปไปดีหรือไม่ดี เขาว่าสงสัย ลูกเพี้ยน ลูกผิดปกติจากเดิม คำว่าเพี้ยนนี่ผิดปกติจากเดิม พวกคุณเคยด่าลูกมั้งไหม บ่ได้ด่าคุณครูย่านเขาเครียดพ่อล่ะพ่อก็บ่จม หากขนาดแดงๆก็บ่ปากแม่โลดสูญให้ลูกโลด ลูก ต้องเข้าใจพ่อแม่ปู่ย่าตายาย แล้วครูขอพบคนคนนั้นได้ไหมเขาก็เอาลูกมาพบ ตัว เธอมีห้องนอนไหมเขาไม่มีนอนสเปะสปะ วิธีแก้ก็คือจัดห้องนอนให้เขาเป็นสัดเป็นส่วนเขาใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วในห้องนอนก็มี สามสถาบันมีรูปพระพุทธเจ้ามีรูปในหลวงมีเกจิอาจารย์อะไรแล้วแต่หรือมีตารางเวลาว่านอนตื่นขนาดนี้ ทำกิจกรรมอันนี้อันนี้ พอเขามีห้องนอนส่วนตัว เขาก็กราบพระไหว้พระอย่างเมื่อเช้าเนี่ยผมนั่งฟังหน้าเสาธงเนี่ย พวกเธอท่องอะไรต่ออะไรหลายคนก็ท่องได้ดีนะ แต่หลายคนก็หยอกเล่นกันอยู่แม้กับครูอาจารย์บุญธงเนี่ยไม้เรียวหวดเลย ตีเลยตีก้นเลย รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีตีอยู่บนพื้นฐานแห่งความปรารถนาดี ถ้าไม่ลงโทษวันนี้ สถานที่รองรับพวกเธอก็คือเรือนจำคือคุกคือตาราง ครูเนี่ยไปอบรมคนล้นคุกที่นครราชสีมา ที่นครราชสีมา นักโทษมีอยู่ 80,000 คน แต่ที่นอนมีอยู่ 20,000 ที่นอนเป็นกะ8 ชั่วโมงกลุ่มนี้นอน ถึงลุกทำงานอีก8 ชั่วโมงกลุ่มนี้นอนใน24 ชั่วโมงนอน3รุ่น3กะ อย่าลืมว่าความเกเรของคน ครูก็จะนึกต่อไปว่าใครจะเป็นคนแก้ เอาคุณครูที่โรงเรียนช่วยแก้ พระเจ้าพระสงฆ์ช่วยเทศน์ช่วยสอน พ่อแม่ ผู้นำทุกท้องที่ต้องช่วยแก้ ไม่งั้นก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วอย่าลืมว่า เราจะเสียดายที่เกิดมาเป็นคน ไม่ได้ของง่ายนะครับ วันหนึ่งข้างหน้าเราจะเสียใจเสียใจนะครับ แล้วกูคืนไม่ได้อย่าลืมว่าชีวิตนี้ ลีคืนไม่ได้เอาคืนไม่ได้ไม่เหมือนเพลงผ่านแล้วก็ผ่านไปเป็นท่อนแทน เพราะรักนวลสงวนตัวรักตัวเอง ต้องมีความอดทนอดกลั้นมีธรรมะ ธรรมะคือข่มใจข่มพฤติกรรมของเรา อย่าให้มันออกฤทธิ์ในสิ่งไม่ดีไม่งาม เอาละครับอาจจะพูดหนักหน่อย ก็ขออนุญาตจบพูดคุยแบบนี้ขอขอบคุณสวัสดีครับ
วันแห่งการรอคอยใช่ไหมคะ รอคอยที่จะไปสู่ชีวิตใหม่ รอคอยที่จะไปเจอกับสิ่งดีๆนะคะ ครูก็ยังเป็นครูคนเดิม ที่ยังห่วงใยลูกศิษย์ ยังรักเหมือนเดิม แต่เพียงแต่ว่าการกำกับดูแลจะทิ้งช่วงห่างไป นั่นเพราะว่ามันเป็นภาระหน้าที่ หน้าที่ของครูเนี้ยส่งนักเรียนขึ้นฝั่งณตรงนี้นักเรียนแค่ถึงฝั่งลำน้ำแค่นั้น นักเรียนก็ขึ้นฝั่งลำน้ำนักเรียนยังจะไปเจอมหาสมุทรเจอทะเลอีกเยอะแยะมากมาย แต่ตอนนี้หน้าที่ของครูก็คือส่งข้ามลำน้ำ ออกไปแล้วเนี่ยก็มีน้องๆรุ่นใหม่ที่จะให้ครูพร่ำสอนด้วยความปรารถนาดีเหมือนสอนพวกเธอ นะคะ เมื่อเช้าไม่ค่อยประทับใจ ไม่สมกับที่พวกครูคุยกันว่า ลูกศิษย์เราจบแล้วเราจะทำอะไรให้เขาประทับใจบ้าง ก็มีการคุยกันจัดซุ้มจัดอะไรซึ่งปกติไม่มี แต่ครูบาอาจารย์เนี่ยเสียสละมาเสาร์อาทิตย์ก็มาทำ แล้วพวกครูเบื้องหลังการที่จัดงานวันนี้ให้นักเรียนเนี่ยนักเรียนไม่รู้หรอกว่า พวกครูวางแผนกันยังไง ท่านผอ.ท่านไปอบรม ที่อุดร ท่านก็โทรมากำชับนักกำชับหนาว่าจะทำอะไรให้เด็กจะเชิญใครบ้าง พานใบสีสู่ขวัญมีไหมท่านกำกับตลอดเวลา ครูบาอาจารย์ทุกคนรับทราบแล้วทีนี้สิ่งที่ครูบาอาจารย์เห็นกังวลชัดๆก็คือผู้ที่มศ.พวกมศ.ติดรอเนี่ย นักเรียนในแสนที่จะสบายไม่ได้แสดงอาการวิตกกังวลอะไรเลยแต่ครูน่ะครูประจำวิชาเนี่ยหน้านิ้วคิ้วขมวดครูรู้ดีว่าจะทำยังไงตามแล้วก็ไม่มาไม่ใส่ใจ นะคะ แล้วเมื่อเช้าที่เป็นภาพที่ไม่ประทับใจนะคะ ก็คือว่านักเรียนชายเนี่ยส่วนใหญ่เป็นนักเรียนชาย ใส่เสื้อลอยชายคุยกันเอะอะมะทึ่ง แม้แต่วันนี้ รองเท้าก็ไม่ใส่มา ถุงเท้าสีสันอะไร ใส่มาก็ไม่ทราบ ไม่เชื่อ